ข้อคำถามแรกเลยนะคะ ดิฉันอายุ ห้าสิบสี่ ปีค่ะคุณหมอ เป็นแม่ม่ายลูกติดนะคะ มีลูกหนึ่งคนตอนนี้ สิบ ขวบแล้วค่ะ
อืม
เมนส์เนี่ยหมดตั้งแต่อายุ สี่สิบแปด ปี แล้วก็แฟนดิฉันปัจจุบันเขาอายุ สามสิบแปด ปีค่ะ เราอยู่กันมา สาม ปีแล้วค่ะ ไม่เก่งเรื่องบนเตียงทั้งคู่ เวลามีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยรู้สึกเจ็บนะคะ ดิฉันไม่มีอารมณ์เลย ก็รู้สึกสงสารเขาค่ะ เขาไม่ค่อยได้ยุ่งกับดิฉันมา สอง ปีแล้วค่ะคุณหมอ ดิฉันจะทำยังไงให้มีอารมณ์ในเรื่องนี้คะ
โอ้
แล้วก็ไม่เจ็บในเรื่องนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าเหมือนว่าความผูกพันของเราไม่ค่อยมี เพื่อนๆก็บอกว่าระวังไว้นะ ไม่มีอะไรกันเนี่ยนะคะ ดิฉันก็กลัวค่ะ จะต้องทานยาอะไรช่วยไหมคะ
เป็นเรื่องปกติของผู้หญิงที่เข้าวัยทองคือหมดประจำเดือนแล้ว
ครับ
เพราะว่าเท่าที่เขียนมาก็คือหมดไปแล้วตั้งหกปีแน่
อืม
ซึ่งพอเวลาหมดประจำเดือนแล้วก็หมายความว่าฮอร์โมนเพศที่อยู่ในร่างกายเนี่ยมันก็ลดระดับบางคนเขาเทียบว่าจากน้ำเต็มถังก็คือเหือดแห้ง ไม่เหลือน้ำเนี่ย
เหือดแห้งเลยเหรอคะ
เหือดแห้งเลยไม่เหลือน้ำในถังเลย เพราะฉะนั้นมันก็มีการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย
ค่ะ
ซึ่งเรื่องของความต้องการทางเพศก็เป็นหนึ่งในนั้น
ครับ
แล้วก็จะมีปัญหาเช่นเรื่องของช่องคลอดแห้ง
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาช่องคลอดแห้งปุ๊บเนี่ยเวลามีเพศสัมพันธ์ปุ๊บโอกาสที่จะเจ็บ
เจ็บ
ก็จะมีมาก เพราะว่าน้ำหล่อลื่นไม่เพียงพอ ซึ่งพอเวลาเกิดมีเพศสัมพันธ์แล้วเจ็บปุ๊บอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้ที่ทำให้เหมือนกับฝังเป็นปัญหาอยู่ในใจว่าพอเรามีแล้วเจ็บอ่ะเหมือนเราไปทำอะไรสักอย่างทำแล้วมันเจ็บทุกครั้งเลย
อืม อืม
ก็ไม่มีความสุขก็อาจจะรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดี ก็ทำให้ไม่อยากมีอีกครั้งเพราะฉะนั้นแก้เรื่องปัญหาทางกายก่อน
อืม
ว่าเรื่องของช่องคลอดแห้งเรื่องมีเพศสัมพันธ์แล้วเจ็บอันนี้แก้ได้ เพราะว่าสามารถใช้พวกเจลหล่อลื่นได้
อืม ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้ก็จะมีเป็นแบบเหน็บสำหรับคุณผู้หญิงด้วย ซึ่งให้ความชุ่มชื้นก็หล่อ
อ๋อเหรอ
เหน็บไปทีนึงก็คืออยู่ได้ไปเลยเจ็ดวัน ไม่ต้องทาทุกครั้งที่มีกิจกรรมก็คือเหน็บไปเลยเพื่อเพิ่มความชุ่ม
ค่ะ
โอ้เหรอ
ชื้น ในช่องคลอดนะคะ
ซื้อได้ตามพวกร้านขายยาทั่วไปเลยไหม
จริงๆฟ้าแนะนำว่าให้ไปพบคุณหมอดีกว่า
ปรึกษา
ค่ะ
เพราะว่าเวลามีเพศสัมพันธ์แล้วเจ็บแล้วก็ในอายุเท่านี้แล้วเนี่ยก็อย่างน้อยก็ควรจะต้องไปดูว่ามันมีปัญหาอย่างอื่น
อืม
เช่นปากมดลูกมีปัญหา ปากมดลูกอักเสบอะไรหรือเปล่านะคะ ก็ถ้ามีเนี่ยก็สามารถแก้ได้ทำให้กลับมามีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่เจ็บอีกครั้ง
ค่ะ
อ๋อ
หนึ่ง ส่วนเรื่องความต้องการทางเพศก็อย่างที่บอกคือพอฮอร์โมนมัน
ครับ
ลดปุ๊บความต้องการก็อาจจะ
น้อยตามไปด้วย
ลดลง แต่ว่าเท่าที่ถามเท่าที่คุณผู้หญิงถามแสดงว่ายังมีความต้องการใช่ที่จะมีกิจกรรมอยู่
ยังมีอืม ยังอยากจะ
ก็อันดับแรกเลยคือจะบอกว่าเอ่ออย่าไปคิดว่าตัวเองเก่งหรือไม่เก่งแล้วก็อย่าไปคิดว่าแฟนเก่งหรือไม่เก่ง
อืม
เรื่องของเพศสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องของคนสองคน เราไม่มีเหมือนกับบททดสอบให้เกณฑ์เกรด A เกรด
เรียนรู้กันได้อืม
B เพราะว่าในเรื่องของเพศสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นการสื่อสารระหว่างคนสองคน
ครับ
มันคือการที่ทำให้ฝ่ายชายเขารู้ว่าเราอะมีเขาเรียกว่าชอบให้ทำแบบไหน ตรงไหนที่เป็นจุดที่เขาเรียกว่าเอ่อเป็นจุดกระตุ้นได้ดีของเรา ขณะเดียวกันแล้วก็เรียนรู้ร่างกายของแฟนของเราไปด้วย ว่าเขาอะชอบแบบไหน ถ้าเป็นมากเป็นมากจนกระทั่งกังวลมันมีปัญหาชัดเจนเนี่ยไปพบคุณหมอสูช่วยได้นะคะ
ครับ
คือถ้าเกิดว่ามันทำให้คุณภาพชีวิตมันแย่ลงอย่างมากเนี่ยมีปัญหาหลายอย่าง การรักษาด้วยการใช้ฮอร์โมนทดแทนสามารถช่วยแก้ปัญหาต่างๆ
ครับ
เหล่านี้ได้
อืม
เรื่องความต้องการทางเพศ เรื่องช่องคลอดแห้ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการใช้ฮอร์โมนทดแทนเนี่ยมันก็มีผลข้างเคียงบางอย่าง
ค่ะ
ครับ
เช่นต้องคอยติดตามเรื่องของความเสี่ยงมะเร็งเต้านม
ค่ะ
หรือว่าการเกิดพวกลิ่มเลือดอุดตัน เพราะฉะนั้นก็ส่วนใหญ่แล้วก่อนจะใช้เนี่ยก็แนะนำว่าไปตรวจภายในแล้วก็ไปพบคุณหมอ
อืม
รักคืออะไร